พิยุทธลงคลิปชาวต่างชาติวิ่งเตอทางรถพยาบาล และเรื่องน้องนักเรียนที่ภูเก็ตรู้แหละจะปูทางไปไหนไม่ว่าการเพราะเราจะเลือกนายกอบจภูเก็ตพรรคประชาชน พิยุทธลงคลิปชาวต่างชาติวิ่งเปิดทางรถพยาบาล และเรื่องน้องนักเรียนภูเก็ต รู้แหละจะปูทางไปทางไหนไม่ว่ากันเพราะเราจะเลือกนายกอบจภูเก็ตพรรคประชาชน อะไร น้องเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจค่ะ
หมายถึงจะช่วยหาเสียงให้พรรคเพื่อไทยเหรอ อาโทษ ไอการกู้ชีวิตที่นักเรียนที่ภูเก็ตอ่ะ อ่ะที่เขาไปอบรมหลักสูตรมา
ค่ะ
อ่าที่ไปอบรมมาแล้วไปช่วยคุณลุงอ่ะ
อ๋อแต่ แต่เหมือนจะเป็นหลักสูตรของอบจไหมคะ ใช่ไหม คุ้นๆ คุณผู้ชมก็เลยโยงกันไหมคะ
นี่ยังจำไม่ได้เลยเป็นหลักสูตรอบจ
ใช่ๆ ใบจำได้รู้สึกเหมือนจะเป็นหลักสูตรอบจภูเก็ต คุณผู้ชมก็เลยเอาไปโยงนิดนึง
ตายแล้ว นี่พี่ยังจำไม่ได้เลย
ค่ะ
นี่เป็นหลักสูตรอบจ พี่ น้องจำได้เหรอ
ใช่ค่ะ
พี่อ่านไปไอ้ตะพานหินอะไรสักอย่างนึงใช่ไหม
ใช่ๆ
เออเอาตกลงเรื่องอย่างนี้ไม่ควรนำเสนอใช่ไหม มีผลกับการเลือกตั้งเหรอ ฮะ อะไรวะ
<laughs>
เราก็อุตส่าห์หรือว่า อย่างน้อยเนี่ยเด็กเนี่ยไปช่วย
ค่ะ
แล้วมัธยมเนี่ย คือ เดี๋ยวนี้มันมีความเสี่ยงมากเวลาไปที่ไหนมาไหนมีโอกาสจะไปเจอคนที่อาจจะต้องกู้ชีพไง
กะทันหันน่ะค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
อืม
แล้วเด็กเห็นเด็กมัธยมเนี่ยจริงๆมองในมุมชื่นใจ ไม่ได้โยงเลยนี่เป็นผลงานของอบจที่มีการเปิดอบรม อะไรเนี่ย ฮะ กรณี ฝรั่ง บังเอิญไปรู้มาจากแหล่งข่าว ว่าเนี่ย นี่ก็กู้ภัยเขาโพสต์
ใช่ คือเขาโพสต์ชื่นชมชาวต่างชาติคนนี้
เออ
ว่ามาช่วยเคลียร์รถออกให้ เพราะถนนพาหุรัดช่วงนั้นรถมันติดมาก
เออ
แล้วมีผู้ป่วยอยู่บนรถ
อืม
กู้ภัยเขาเลยเอาคลิปนี้มาโพสต์และเขียนว่าขอบคุณครับ ก็คือขอบคุณชาวต่างชาติคนนี้
เท่านี้เอง ผมบังเอิญไปรู้มาว่าชายคนนี้คือคนที่คุณทักษิณเนี่ยแกไปจ้าง
ค่ะ ค่ะ
ทำเรื่องโอท็อป
ค่ะ
อ้าว นี่เกี่ยวกับเลือกตั้งอบจเหรอ ฮะ คือ มันมีมุมน่าสนใจนำรองว่าแกเนี่ยเสี่ยงตายหมายถึงว่าเฉียดตายมาอย่างน้อยสองครั้ง
ก็เลยเข้าใจหัวอกของคนที่มีความฉุกเฉินอยู่อะค่ะ
เออ
ใช่ไหม ค่ะ
อุ้ยตาย นำเสนอข่าวเรื่องแบบนี้นี่กลายเป็นการเมืองไปได้เหรอ อขออภัยไม่เป็นไร ยินดีรับฟัง <coughs> มีอีกไหมอ่ะ อ่ะแล้วนำเสนอข่าวคุณทักษิณพูดเรื่องผิวดำดั้งแดบอะไรที่ว่านี้ อ่ะมันก็มีผลลบนะ ผมนี่ย้ำเลย ลบหรือไม่ลบ ฮะ
ท่านนายกบอกไม่ลบ
มองจากดาวอังคารถ้าถามในทางการเมืองผมว่าลบ อ่านี่มุมมองที่แตกต่าง เอาจริงๆเออมีการเปรียบเทียบ
ค่ะ
คือไปยกตัวอย่างอะไรกว้างๆก็ได้
ค่ะ คือมันเป็นที่คำที่ท่านเลือกใช้ด้วยมั้งคะ
ใช่ไหม เอออันนี้เนี่ย
บอกดำก็ดำ นั่งดั้งก็แหนบ
เออตายแล้ว เอาจริงๆนะ นำเสนอข่าวเรื่องนักเรียนกู้ชีพ
อืม
กับเรื่องฝรั่งมาช่วยเคลียร์รถพยาบาล กลายเป็นอบจไว้ให้ อ้าวรอก่อนรอก่อนผู้ชมสักนิดหนึ่ง <laughs> เหยียดหรือไม่เหยียด อ่าถ้าถามผมอะผมว่ามันไม่เหมาะ
ค่ะ
อ่าไปยกขึ้นมาเนี่ย
อืม
อ่าถึงแม้ฝั่งที่สนับสนุนเชียร์ก็บอกมันเป็นการเปรียบเทียบถ้าเป็นคนเหนือจะเข้าใจ อ่ะบังเอิญผมไม่ใช่คนเหนือไง อ่าใช่ไหม เอาไหนนี่ไงท่านทักษิณเขาพูดตรงๆจะไปเหยียดตอนไหนมองไปลบได้ยังไงอ้าวโดนอีกทางแล้วเว้ย เอายังไงแต่กรณีฝรั่งคนนั้นเนี่ย
อืม
เขาผ่านเหตุการณ์ตึก World Trade อะ
ค่ะ
หนักมาก แล้วหลังจากหายดีก็ไปโดนรถชนที่นิวยอร์ก
อืม
แล้วถึงขนาดเดินไม่ได้เลย
อืม
แล้วไปได้เทคโนโลยีเกี่ยวกับคล้ายๆสเต็มเซลล์เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาเพิ่มนะ แล้วเขาก็เลยมีแรงบันดาลใจเรื่องนี้ไงเขาเรียกอะไรนะ มีอะไรอ่ะเวลาเห็นรถกู้ภัยของพยาบาลแบบนี้
เหตุการณ์อะไรที่มันฉุกเฉินนะคะ คือเขาก็ผ่านช่วงเวลาแบบนี้มาก่อน
อืม อืม
ก็เลยรู้ว่าความฉุกเฉินเนี่ยมันสำคัญยังไงเสี้ยววินาทีก็เลยพยายามจะช่วยเคลียร์รถ
อืม อ้าวท่านผู้ชม
อืม
นี่อีก เอาจริงๆบอกท่านผู้ชมเลย กำลังจะทำเสื้อ New Mitsubishi Triton ใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
คือสีที่มันสวยมากอ่ะ น้องอ่านในต่างประเทศลิเวอร์พูลก็เคยทำ อเมริกันฟุตบอลก็เคยทำผมก็เคยใส่สีที่มันสวยมากคือสีน้ำเงินตัดด้วยสีส้ม เชื่อผมไหม อ่าได้สั่งบอกไม่เอา เอาสีอื่น
เพราะว่า
ว่าจะเอาสีแดง พูดเล่น อาจต้องมีสีอื่นเลย ใช้วางตัวยากเหลือเกินทั้งที่ถ้าใจผมนะ สีกรมท่าตัดกับสีส้มมันจะสวยมาก
ค่ะ
ผมเคยมีเสื้อหลายตัวสีนี้เนี่ยมันเป็น
มันตัดกันพอดี
เขาเรียกว่าแมทสีมันตัดอ่ะ
ค่ะ
ว่าจะเอาสีขาวเลย เสื้อนิววิชิมิตซูบิชิไททัน นี่เห็นไหม ใช้คำที่คุณยุทธเคยพูดครับอย่าให้การเมืองมาทำให้จิตใจมัวหมองจนไม่สนอะไร ถูกต้องขอบคุณมากเอาบางทีก็ เออ ใช่ไหม
ค่ะ
ไหนเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนใจเย็น อืม แล้วอย่าคิดว่าทั้งสองฝ่ายมันจะมีนะลักษณะจิตวิทยา แบบหนึ่งน้อง อาชายาบอกว่าไปทางโน้นเราก็จะจะคิดว่าผมจะหรือใครที่ถูกวิจารณ์จะกลัวจะต้องพยายามจะ หลีกทางหนึ่งมาทั้งสองทางไม่ไม่กลัว แล้วแต่อยากจะมอง อ่าหรือยังไง
ค่ะ
เอาเสื้อสีขาวไหม
สีขาวดูเป็นกลาง
สีขาวเลยแบบ ขาวจั๊วเลย
อืม
มันก็ไม่เหมาะจะใส่เพราะเสื้อเรื่องเล่าเช้านี้เนี่ยมันจะเป็นเสื้อที่
เรามีสีสันมาโดยตลอดค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
เออ เมื่อคืนนี้นั่งคุมหัวเลยว่าจะต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ย
เอาสีอะไรดีใช่ไหมคะ
เออ คือ แดงตัดกับขาวก็สวย
อ่ะ
เออใช่ไหม
ค่ะ
น้ำเงินสีสดๆก็ดูดีนะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าแต่กรมท่ากับส้มเนี่ยสวยเลย อ่าไม่เชื่อหลักฐานพี่จะเอาเสื้อมาให้ดูเมื่อก่อนพี่ก็ใส่ประจำเดนเวอร์บองโก้แก
อืม
ลิเวอร์พูลก็มี
<coughs>
สั่งไปเลยบอกไม่ต้องทำมาตัวอย่างอ่ะ เอาเอาสีอะไรดีอันนี้เราคุยกันเล่นๆระหว่างรอเข้ารายการ
สีอะไรดีคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมบอกสีส้มแดง
แรงบันดาลใจของพี่คือ เดี๋ยวก็มองเป็นการเมืองอีก น้องอย่าบอกใครนะ
<laughs> โอ้พี่ใส่แล้วเหรอคะ มันดูกลัวนะ เอาให้คุณผู้ชมดูดีกว่า
ฮะ
ลืมคาดเข็มขัดหรือเปล่าคะ
ใช่ยังไม่ทันคาด
มันมีเข็มขัดด้วย
อ่าต้องใส่เข็มขัด ให้ดูแว็บเดียวนะ
เอาคุณผู้ชมดูเร็ว
แย่แล้ว
<laughs>
สามโมบอกแย่แล้วจะไปเล่นเกมเหรอ
เออ เอาซามูไปเล่นเกมแล้ว
พอแล้ว
ซามูกลัวเลย
อ่ายังไม่ทันใส่เข็มขัด มันตกใจต้องจับ
<laughs> มันดูอยากหนี
เออ อ้าวไหน
เออ
<coughs> อ่าเมื่อไหร่ที่อะไรนะเนี่ยเห็นไหมยุใหญ่แล้ว
<coughs>
อ่าเมื่อไหร่ที่พี่ยุอะไรเนี่ยอันนี้กล่าวว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะคุยกับรังสิมันต์โรม
อ่ะ
ส้มล้วนๆเลยไม่ต้องคิดว่าผมจะกลัวกล่าวว่าวันศุกร์ถ้าสิริกัญญาไม่ไปไหนจะมาอัปเดตสถานการณ์เศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจไทยกันหน่อย
ค่ะ
เอาวันพฤหัสถ้าไม่ติดอะไรเอาใครดี มาส้มรัวๆเลย
คุณวิโรจน์
ดีไหม <laughs> ดีไหม
ดีไหมคะ ดีไหมคะ
อย่าคิดว่าผมจะมีความเกรงใจ
<coughs>
อ่าบางคนบอกเทาตัดกับส้มนั่นแหละอ่าสีกรมท่าตัดกับส้มนี่แหละสวย
อืม อืม
ยังไงฮะ
คุณผู้ชมบอกมาหลายสีเลยสีเหลือง
นี่เคราะห์ดีนะสีโทนรายการมันเริ่มมายี่สิบกว่าปีก่อน
ถ้ามาเป็นสีตอนนี้เราก็
ฮะ เออ
ค่ะ
มันออกส้มๆถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
อ่าเมื่อตอนเกิดการตอนโน้นก็เป็นเหลืองเหมือนกัน
อืม
อ่าแต่ตอนนี้ช่องเรามีมาตรฐานมากอ่าเรื่องเล่าเช้านี้อ่าสีโทนนี้ พอเที่ยงวันทันเหตุการณ์เขาออกโทนน้ำเงิน
อ่ะ ใช่
อ่าพอช่วงเย็นสีแดง
อ่ะ
เห็นไหม <laughs> ไหนอาว่ากันต่อ อันนี้เป็นการบ่นเรื่องเกี่ยวกับว่าเมื่อวานนี้มีความหนักใจ เอออย่าให้เป็นประเด็นเลยวะ
สีเสื้อใช่ไหมคะ
ใช่เอาสีขาวบริสุทธิ์เลย ดีไหม
สีขาวดีไหมคะ คุณผู้ชมบอกให้เอาขาวตัดแดงอ่ะ
ฮะขาวตัดแดงก็กลายเป็นอีกพรรคหนึ่งอีกอะฮะเมื่อไหร่เราจะเลิกแบ่งสีกันเนี่ย
อืม
ฮะ
ลิเวอร์พูล สีเขียวขาว
<laughs> ฮะอะไรนะ
สีรุ้ง
คือต้องเลี่ยงไปเลยอ่ะประเภทแบบเขียวเลยเงี้ย
เขียวมิ้น
แล้วเขียวเนี่ยเป็นสีที่ทำเสื้อสวยยาก
อืม จริง เขียวมันมีหลายเขียว
มันมันทำยาก
อันนี้ อันนี้ตกลงเรียกเขียว
อันนี้มัน turquoise
อันนี้ตกลงสีเขาเรียกเขียว turquoise หรือฟ้า turquoise
turquoise อ้าว
แต่อันนี้สวยนะ สีอันนี้สีสวยค่ะ